เรื่องราวที่เรากำลังจะเล่านี้เป็นหนึ่งในเคสทางการแพทย์ที่แปลกประหลาดที่สุดเท่าที่เคยมีการบันทึกไว้ มันเกิดขึ้นกับเด็กชายคนหนึ่งในอินเดีย ที่ต้องทนทุกข์ทรมานจากอาการปวดทรมานในขากรรไกรนานกว่า1 ปี อาชิกกาไว เด็กชายวัย 17 ปีจากมุมไบประเทศอินเดีย ต้องเข้ารับการผ่าตัดนานกว่า 7 ชั่วโมง หลังทนปวดขากรรไกรอย่างรุนแรงมานานกว่า 1 ปี แพทย์ได้ค้นพบสาเหตุที่น่าตกใจว่า ความเจ็บปวดนั้นเกิดจากเนื้องอกชนิดหนึ่ง ที่เรียกว่า Compound Odontoma ซึ่งเป็นเนื้องอกชนิดไม่ร้ายแรง แต่กลับทำให้มีฟันงอกออกมามากถึง 232 ซี่ ในขากรรไกรล่างของเขา นี่คือหนึ่งในบันทึกทางการแพทย์ที่ผิดปกติที่สุดในประวัติศาสตร์ ระหว่างการผ่าตัด ชิ้นส่วนฟันขนาดต่างๆจำนวนมากถูกนำออกมา บางชิ้นก็เป็นฟันที่ก่อตัวขึ้นอย่างสมบูรณ์ภายในก้อนเนื้องอกนั้นเอง แม้ว่าเนื้องอกนี้จะไม่เป็นมะเร็ง แต่มันก็เป็นอันตรายต่อการพัฒนาฟันตามปกติ และทำให้เกิดความเจ็บปวดอย่างต่อเนื่อง เนื้องอกชนิดนี้เป็นของหายาก และมักจะไม่ถูกตรวจพบจนกว่าจะเริ่มมีอาการปวด หรือไม่ก็มีรูปร่างผิดปกติที่มองเห็นได้ชัดเจน หลังการผ่าตัด อาชิกฟื้นตัวเป็นที่น่าพอใจ และได้รับอนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาล พร้อมคำแนะนำให้ติดตามผลทางทันตกรรมต่อไป แพทย์เน้นย้ำว่า แม้จะเคยมีบันทึกการถอนฟันหลายซี่จากอาการคล้ายกัน แต่พวกเขาไม่เคยพบเคสที่มีฟันมากถึง 232 ซี่มาก่อน เคสนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้คนไข้กลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเท่านั้น แต่ยังถูกบันทึกไว้ในฐานะหนึ่งในเหตุการณ์ทางการแพทย์ที่แปลกประหลาดที่สุดในวงการทันตกรรมด้วย